เฮ้ย เข้ามาเร็ว เข้ามา
นี่นาย
เฮ้ย คือว่าไอ้เรื่องก่อนหน้านี้นะมัน
ใช่ เรื่องนั้นแหละ
เฮ้ย เหมือนว่านายจะเจอแม่สาวสวยที่ถูกลักพาตัวไปแล้วสินะ
สาวสวยที่นายพูดถึงก็มีชื่อนะและนั่นคือแอชลีย์นายล่ะ
ลูอิสครับ ยินดีที่ได้รู้จัก
ดี เราไม่ชื่อกันหมด ถ้างั้น นายเป็นใครวะ มาทำอะไรที่นี่
ก็ถามได้ถูกที่ผิดเวลาไปหน่อยนะ
ซ่อนเอาเร็ว
ถ้าเป็นงั้น มา ช่วยฉัน
แอชลี่มาเข้าไป เร็วสิ
โอเค ได้เวลาสนุกแล้วสิ ยกขยงมาทั้งหมู่บ้านแต่เราก็มีกันสองคนและอย่าลืมแหละว่าชาวบ้านพวกนี้เป็นสัตว์ประหลาดกันหมด อุ่นเครื่องเสร็จยังหวังว่าจะพร้อมแล้วนะ
เซาซีอยู่ได้และถ้านายช่วยเงียบปากกว่านี้อีกสักนิดจะดีมากเลย เฮีย
leon ทางนี้เร็วเข้า
ฮะ
แอชลีย์
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
แอชลีย์ นี่ครั้งแรกใช่ไหมที่มีอาการไอเป็นเลือด
จะอธิบายอะไรหน่อยไหม
การไอกับเลือด แบบนี้คือพวกนายติดเชื้อโดยบางสิ่งที่เรียกว่าพลาก้า โอเค พวกนาย เห็นคนพวกนั้นใช่ไหม นั่นล่ะพวกนายมีสิ่งเดียวกับพวกเขาในร่างกายสิ่งเดียวกันที่ทำให้เป็นแบบนั้น และสิ่งที่พวกนายกำลังพบเจออยู่อาการเหล่านี้ มันแค่อาการเริ่มต้น
ฉันไม่อยากเป็นพวกเดียวกับพวกนั้นนะ
แต่พวกเธอยังโชคดี เพราะนี่เป็นแค่อาการเริ่มต้นของปรสิตพลาก้า ยังเป็นไปได้ที่จะเอามันออก ด้วยขั้นตอนการผ่าตัด และสิ่งที่พวกนายต้องการตอนนี้ใช่คนที่รู้มือ
เดี๋ยวนะนายก็ด้วยเลย
เห็นไหม ไม่ต้องกังวลฉันมีทางออกให้ แต่พวกนายต้องเชื่อใจฉันนะ ดีเราเป็นคู่หูกันแล้ว
เดี๋ยวทำไมนายถึงช่วย
ไม่มีเวลาตั้งคำถามนาฬิกาแห่งกรรมเดินไปเรียบร้อย
ทำไมถึงช่วยเราล่ะ
เพราะอย่างน้อยมันก็ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นให้เป็นอย่างนี้ละดีแล้ว เดี๋ยวโทรกลับนะจ๊ะ